แล้วตอนนี้นะครับเราอยู่กับ พี่พระเอกของช่องวัน31นะครับ โอ้โห
ต้องเหน็บก็ได้ว่าคุณแหม
ถือก็ได้ครับพี่
กล้องไหนครับ
กล้องนี้ครับอ๋อไม่ใช่กล้องนี้
อ๋อ โอเค
โอ้พี่จันสวัสดีครับโอ้ย
สวัสดีครับผม
อะไรมันแทงตาเนี่ยพี่
ระวังตาบอดนะครับมีแว่นสายตามีแว่นกันแดดให้น้องไหมครับ
โอ้โห ยิบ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 เลยครับพี่แจมสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ตื่นเต้นไหมที่จะได้ดูพิศวาส The Musical แล้ว
ตื่นเต้น ตื่นเต้นเพราะว่าวันนี้ได้ข่าวว่าข้างนอกคนเยอะมาก
โอ้เยอะมากๆเลยครับ
ใช่ครับเยอะมากแล้วอีกอย่างนึงคือเป็นเรื่อง เอาอย่างครับเอาเลยใช่ไหมอ๋อเป็น
พูดเลยเอาเลย เป็นไลฟ์
เป็นละครเวทีเรื่องที่สองที่พี่จะดู
โอ้เรื่องแรกคืออะไรครับ
ที่ เรื่องแรกคือเรื่องที่แล้วจำไม่ได้ว่าชื่อว่าอะไรใช่ที่พี่คริสเป็นพระเอกแล้วตอนนั้นเราดูเราเห็นโปสเตอร์ของพิศวาสอยู่แล้วพี่ก็บอกกับพี่บอยว่า
ลิขิตรัก ใช่
ว่า
เฮ้ยพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พูดต่อดิ
อ๋อ
ฟังอยู่
พี่เห็นโปสเตอร์ของพิศวาสในวันนั้นพี่ก็เลยบอกพี่บอยว่าพี่ผมอยากดูเรื่องนี้ แล้วก็รอดูจนถึงวันเนี้ยแล้วก็ได้ดูจริงๆอยากดู
แล้วพี่ฟิล์มอะครับ
ครับ
เคยดูพิศวาสมาก่อนไหมที่เป็นเวอร์ชันทีวี
เคยครับ เคยครับ
แล้วรู้สึกยังไงบ้างที่จะได้มาเป็น musical แล้ว
จริงๆรู้ตั้งแต่ช่วงก่อนเขาที่เขาจะทำละเริ่มทำเลยจริงๆแล้วก็รู้สึกว่า
อ๋อ 3 ปีที่แล้วครับพี่
ใช่
ที่เขาเปิดออดิชั่น
ใช่แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันการที่จากละครทีวีมาเป็นละครเวทีเนี่ยมันแบบ มันเป็นอะไรที่แตกต่างแล้วเราอยากรู้ว่า เขาจะเอาความสนุกที่อยู่บนละครทีวีมาอยู่บน เวทีได้ยังไง
ต้องมีการดัดแปลงต่างๆเนาะ
ถูก
แล้วรู้สึกยังไงบ้างที่
โอ้โห
ยังพี่
ทุกคนอยากแกล้งพิธีกร
ครับ
ครับพี่
ครับผม
รู้สึกยังไงที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์เนี่ยจะมี production ใหญ่ๆออกมาเรื่อยๆหลังจากพิศวาสนี้
ชอบครับจริงๆเป็นคนดูละครเวทีมาตลอดอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วเรารู้สึกว่าทุกครั้งที่ได้มาดูละครเวทีมันเหมือนได้พลังงานดีๆกลับไปทำงานเหมือนกันแล้วรู้สึกว่า ยิ่งเราเห็นความตั้งใจของ คนทำละครเวทีมากเท่าไหร่เรายิ่งมีความรู้สึกที่แบบอยากที่จะบอกต่อกับคนภายนอกว่าเฮ้ย ประเทศไทยอ่ะ มีละครเวที ดีๆให้ดูแล้วนะ
ไม่ต้องไปไกลถึงต่างประเทศแล้ว
ถูกต้อง
โอ้โหนี่เรียกว่าไมค์ลุมเลยนะครับ
ครับ
อย่างที่พี่เขาบอกครับพี่ละครเวทีของไทยดีๆนะครับมีให้ดูแบบเยอะมากๆแล้วก็นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ เรียกได้ว่าพลาดไม่ได้จริงๆกับเรื่องพิศวาสนะครับอยากให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆจริงๆนะครับพี่ฟิล์มครับ
ครับ
ไปกันเลย
เดี๋ยว
ผม
มาในลุคอะไรกัน
อันนี้ลูกผู้ใหญ่บ้านครับ
แล้วเราอ่ะ
อันนี้
ลุกขึ้นยืนครับ
ลุกขึ้นยืนนะ
อะไรเมื่อเช้าไม่เห็นเป็นแบบนี้เลย
ก็เมื่อเช้าคุณไม่ตื่นอ่ะ
เมื่อเช้านี่ง่วงอยู่
ตอนนี้
ง่วงเหมือนเดิม
เกียบ
อ่ะพิธีกร
อะไรครับเนี่ยผมมายืนทำไมตรงนี้ครับเนี่ย
โอเค
อ่ะพี่แจมพี่ฟิล์มฝากผลงานหน่อยเห็นพวกคุณกำลังเปิดกล้องอยู่
ฮะ
ไม่ต้องฝากเรารู้อยู่แล้วนี่
อันนี
เฮ้ยฝากสักหน่อยดีไหมฝากสักหน่อยสักหน่อยหน่อย
้
เอาดิ
ซีรีส์นะครับ เรื่อง Law of Attraction นะครับผม ไปติดตามความเคลื่อนไหวได้ในOfficial ที่อยู่ใน Twitter นะครับ แล้วก็ใน Facebook ด้วยนะครับชื่อว่า
มีอะไรก็คุยกับแอดมินพักนะครับ
Law of Attraction มีอะไรคุยกับแอดมินปักนะครับผม
เอาเหรอ
เออ แค่นี้เลย
คุณเป็นแอดมินเหรอครับ อ๋อโอเค
ใช่ แล้วก็วันนี้ แค่นี้แหละครับผม
ขอบคุณครับพี่ฟิล์มเฮ้ยพี่ฟิล์มพี่แจมขอบคุณครับ
ครับผมครับ ขอบคุณครับผม